อากาศสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่าน มาพบมาเจอกันเช้าของวันอังคาร นะครับวันที่ยี่สิบสองครับมื้อนี้นะครับมาพบมาเจอกันแต่เช้า ตอนนี้ก็ฝนตกป่วยไป นะครับ ฝนตก นะครับตื่นมาเช้านี้ก็ขอให้เป็นเช้าที่สดใส ขอให้เป็นเช้าที่ราบรื่นนะครับของคุณพ่อคุณแม่ สำหรับผู้จะเดินทางทำงานโดยรถโดยล่าเดินทางธุระแต่เช้านะครับไปทำธุระปะปัง ต่างๆนะครับใส่รถใส่ล่าใส่ถนน ก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัย
โอ้ยตัวใหญ่
นะครับ มาพบมาเจอกันนะครับเช้านี้เป็นแนวทางคลิปที่สองนะครับ
ตัวใหญ่อยู่
หลังจากแอดวิไลได้ปล่อย ชุดล่างของพ่อกล้วยไปเฮ็ดยังเนี่ยตบปับปับ
ยุ่งแล้ว
เอาคือว่าตำศาสตร์ ฮะ
นั่นแหละตำอยู่
ยุ่งกัดบ่
ยุ่ง
ยุ่งไหล ยุ่งใหญ่ออกผมปูวัดล่ะ อ่าครับมาพบมาเจอกันนะครับอ่าสำหรับคลิปที่สองของเสาร์นี้
มันก็ลุกเนาะ
อ่าได้มาแล้วนะครับซองล่างจากอุบลนะครับ อ่างวดที่ผ่านมานะครับอ่าซองล่างจากอุบลหลุดดีเนาะแม่นบ่ นะครับอ่าซองล่างจากอุบลนี่หลุดนะครับ
ลุก
อ่า
ใช่
อ่าก็คือง่ายๆคือบ่เข่านะครับซองล่างจากอุบลนะครับ
ใช่ละอุบลใช่ สายหัวโอ
เออเออขออภัยครับ
ลงแล้ว
อ่าซองล่างจากอุบลปล่อยไปแล้วแอดวิไลจะว่าซองล่างสายผอ อ่าเอาผิดเว่าถือ อืมนะครับจะเป็นซองล่างสายผอนะครับ
ว่าอยู่
อ่าซองล่างจากอุบลเขาปล่อยไปแล้วแอดวิไลลืมนะครับ
อุบลก็ว่าเขาคือกันเนาะอืม
อ่าอุบลก็หลุด อ่าซองล่างสายผอก็หลุด
อืมนุ่งไหม
คงจะเข้างวดนี้นะครับ อาจจะได้กะมาเบิ่งกันมาติดตามกันต่อนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าคือเว้านะครับแอดวิไลมีหน้าที่นำเสนอนะครับ อาจจะเข้าจะหลุดก็เป็นเรื่องของธรรมดานะครับเขาก็บ่ว่ากัน อ่าถ้าเขาก็ว่าดี ถ้าบ่เข้าเขาก็บ่ต้องด่ามากันนะครับเพราะว่า อาจจะของตัวเลขแนวทางนักคำนวณต่างๆนะครับ เพิ่นก็อยากให้อ่า เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันสุขุสุคนอยู่แล้วนะครับเขาก็มาติดตามกัน นะครับ ครับซองล่างสายผอ.งวดนี้นะครับ อ่าแอดวิไลเช็คเบิ่งแล้วนะครับมีสี่คู่ นะครับมีสี่คู่ โอ้ฝนตกยามมื้อเช้า ช่วงคนจะไปทำธุระ ฟ้าปังนะครับ เอฟ ซี อ่าซองล่างสายผอ อากาศเปลี่ยนแปลงดูนะครับ เอฟ ซี ดูแลสุขภาพให้ดี
อืมยุงอะ
อ่า เมื่อวานนี้นะครับหลังจากแอดวิไลนะครับไปเขาเว้น ที่อำเภอ เมื่อวานนี้สองปี สองปีเพิ่งได้ฉีดยา อ่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่เมื่อวานนี้มีผู้เขาคิวไว้ให้
วัคซีน
มีจองคิวไว้ให้นะครับ อ่าทางโรงพยาบาลรพสตเพิ่นนะครับ อ่ามีผู้จองคิวไว้ให้ก็เลยได้ฉีดนะครับเมื่อวานนี้ได้กลับมาฉีดวัคซีน
สงสัยสิได้ตำแหน่งเขาเลยฉีดให้
อืม
แต่กี้อั่น ผ่านมาบ่มีตำแหน่งเขาเลยบ่ให้
อืมสองปีกว่าบ่
สงสัย
เออ ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเขาเจ้าเลย ล็อกคิวไว้ให้ที
ล็อกคิวให้
ครับก็เลยได้ฉีดนะครับสองปีกว่าพุ่นนี่
แต่กี้บ่ได้รับตำแหน่งหยังเขาเจ้าว่าอั่น
อืม คือมันกลุ่มเสี่ยงบ่
ว่ากลุ่มเสี่ยงก็เสี่ยงก็ได้ล่ะโรคความดันเบาหวานน่ะเขาก็เสี่ยงก็ได้ล่ะ
อืม
เพราะว่าเขาว่าวัคซีนบ่พอ
อืมวัคซีนหน่อย
แต่ว่ารอบนี้คือพอบ่นี้
อืม ได้คิวที่ห้าสิบแปดหมู่บ้าน
แม่นี่บ่ได้ฉีดจักหมู่
อ่า เหลืออยู่สองคนสุดท้ายว่าสิโทรเอาอยู่ ย่านไปว่าท่าน
บ่โทรเอาแม่
<laughs> ว่าสิโทรแม่บ้านอยู่เพิ่งเขาเจ้าเขาเจ้าก็สิปิดแล้วหมู่บ้าน
บ่โทรแม่
อืม สองคิวสุดท้าย
บ่โทรขี่มอไซค์ไปก็ได้บ่ได้ฉีด ฉีดตั้งแต่ปีฉีดวัคซีน
เขาเจ้าว่าสิมีรอบสองรอบสามอยู่รอเบิ่ง
ไปฉีดวัคซีนแล้วเนาะ
อ่าครับนี่คือซองล่างสายผอหนึ่งสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ
แหมเสีย เว้าแบบบ่ทันใจ
<laughs> อ่าเว้าแบบบ่หันใจแม่บ้านว่าที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกาอ่า แม่บ้านหล่อให้หัวตาเสานะครับมือนี้
เอามี เอามีโรคประจำตัวเขาจะสิฉีดซะเนาะ
แม่บ้านหล่อให้หัวตาเสาด้วยมือนี้นะครับเพิ่นคืออารมณ์ดีแท้บุ
อารมณ์ดีซุมื้อล่ะ
อืม มีสี่คู่นะครับเริ่มจากชุดแรกนะครับ มาหล่อให้เอฟมามาหล่อให้แอดวิลเล่หัวอยู่นี่ ครับสี่ห้าครับชุดแรก
อารมณ์ดีทุกวัน
สี่เก้า อ่ะสี่ห้า สี่เก้า
หาสัก
ห้าเก้า ชุดสุดท้ายครับคือ สามเก้า ครับ นี่คือ ซองล่างสายผอหนึ่งสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีสี่สุดนะครับ อาจจะมี สี่ห้า สี่เก้า ห้าเก้า สามเก้านะครับ อืม สี่ชุดนะครับ เอา เข้ามาติดตามกันต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับอ่าซองล่างสายผอ อ่าสำหรับงวดนี้หนึ่งสิงหาคม อ่าเข้ามาลุ้นกันว่าซองล่างนี่ ได้รุดแล้วจะเข่าอีกบอนะครับ เอฟ ซี ครับถือว่าแอดวิไลสรุปให้แล้วนะครับสำหรับซองล่างนะครับ อ่าสรุปวันที่ ยี่สิบสอง ครับสรุปให้วันที่ยี่สิบสองนะครับปคหกแปดนะครับเอาแคปหน้าจอกันเลยนะครับมีสี่ห้าสี่เก้าห้าเก้าสามเก้านะครับ ถ้าแอดวิไลจำบ่ผิดนะครับสำหรับหลุดลางของพ่อกล้วยนี่จะขาดสามเก้า เพราะว่าพ่อกล้วยหลุดมาหอดแค่สามแปด บ่แน่บ่นอนนะครับสามเก้านี่ตัวอันตรายอาจจะมาสามเก้าก็ได้นะครับ เพราะว่าชุดล่างของพ่อกล้วยหลุดสาม ตั้งแต่สามศูนย์ถึงสามแปด ไม่มีสามเก้าแต่ว่าซ่องล่างสายพออ่อนมีสามเก้านะครับสี่นาจับตา อ่านั่นก็เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับอ่าเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทาง อ่าอยากให้ เอฟ ซี ทางช่องได้มีโชคมีลาภกันสุขุสุขคนนะครับนักคำนวณต่างๆนะครับแอดวิไลกะนำมาเสนอให้ได้ติดตามกัน อ่ามีสำนักเก่าแน่ไม่แน่ค่าเข้าปะปนกันไป อ้าวฝนก็เริ่มหนักแล้วบาดนี้พี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้เช้านี้จากล่ากันไปนะครับกับซองล่างสายผอ อายุดีมีแห้ง รักษาสุขภาพให้ดีนะครับฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย นะครับอย่าลืมนะครับดูแลลูกหลานให้ดี อาเดินทาง นะครับไปทำธุระทำการทำงาน ให้ถึงที่หมายตลอดปลอดภัย เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ